อากาศนะครับคน คนเท่าแหมากเลยครับตอนนี้ โอ้ ไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เหมือนกันนะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นแนวชันขึ้นมาเลยครับ ค่อยขี่กันไป เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้นเอาแล้วครับไปแล้วครับหนึ่ง ตรงนี้ล่องลึกนะครับต้องระวังหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะช่วยก่อน อ่านะฮะ เอ่อมันมันมันมหันครับฝุ่นมันถมหนาต้องขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับเนอ ไปละฮะหนึ่งเจ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนกล้องก่อนนะใจเย็น อ่านะฮะ อ่ามันมันมันมหันครับฝุ่นมันถมหนาต้องขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับเนอ ไปละฮะหนึ่งเจ้า แบมือแบมือกัน อ่ะหนึ่ง สองเดี๋ยวหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวเดี๋ยววิธีเดี๋ยวจะสอนเทคนิคเดี๋ยวก่อน เย็นเย็นนี่มันมีเทคนิคของมัน มีเกียร์ขำอยู่เนาะ มาช่วยกันดัน หนึ่งสอง เนี่ยเอาตีนยันอะไรนี่คนหนึ่ง จะได้เทปอ่ะ ปุ๊บ อ่าแล้วเราก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวกำกำให้ก่อนเนอะขาจี้ก่อนปุ๊บ โอเค เขาจะเอาขึ้นไปเลยกันหรือยังไง ขึ้นไปเลยเนาะ แป๊บ โอ้เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว โอเค ดับเครื่องไว้ก่อน
ต้องบัตตาเรา ไอเป็นข้อใจบัตตาแล้ว
ขึ้นบันไดนี่จัดง่ายกะเนี่ย
ผมมาหารไง มันมามันมาป่านี้
ตัดลายตัดเลยมันยัง น่ะ <laughs> คนอยู่หลัง
คนมันมาตัวเก้ามาหลัง
คนอยู่หลังมันจะได้เปรียบนะบอกไว้ก่อนเออ
ต้องจี้ระยะระยะเดียวกันกะ อยู่หลังโคตรได้เปรียบอ่ะ
เออ
เขาจี้ระยะเดียวกันกะผมกะ
ไปขี่อย่างระยะเดียวกันปุ่นมุ่งมุ่งมุ่งกูนี่เออ อ่ะโอเคตอนนี้ลุงแม็กน่าจะ อ่าเหลือพลังชีวิตอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่ามาก็ได้ยามาใจมาตุ้ม
<laughs> โอเคนะฮะนี่คือสีสันนะครับ ถ้าไม่มีลุงเขาก็ไม่มีสีสันนะตอนนี้
จะหาแล้วนะจะไปมาบัดตันแล้ว
อ่าไป อ่านะ ห่างๆหน่อยฝุ่นนะฮะ หน้าผมจะขาวหมดแล้วเนี่ย หน้าจะขาวหมดแล้ว อ่ะรอนะครับ รอน้องทิศนะครับรอพี่แม็กนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ สามแยกนะครับทำไมมันช้าจังเลยครับสองคนนี้ เขาทำอะไรกันอยู่นะฮะ เออมานี่เก็บภาพให้เขาด้วยแล้วกัน อ่ะจอดเรียงสวยๆหน่อยสิ อ้าวโอ้โห เราจะมาดูวิธีการขับรถนะครับ แบบ อ่าอาสโคเดนะครับ
เหรอหอมครับ
ง่ายครับ
ก็นึกว่าจะขึ้นไป ก็นึกว่าจะขึ้นรถ
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวตรงไหนครับเนี่ย หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับสตรอเบอรี่นะครับ
คู่รักครับผมคู่รักใหม่คู่รักหวานแหวว คู่รักหวานแหวว
ผมจะซื้อสตรอเบอรี่บอกฝากเมียก่อนนะครับแต่ผมกลัวมันจะพัง
อันนี้ อันนี้มีรองตัว
นี่ยังมีรังอยู่
โอ้มีรังผึ้งด้วย
รัง
อ่ะ signature เลยครับนี่ตอนนี้ อ่าไหนลองกินดิ
หวาน
เดี๋ยวดูน้องทิศกินนะครับว่าเป็นไงบ้าง
แต่อันนี้ผมซื้อเชียงใหม่มานี่หมดโทษ
ตัวเลย
เออนะแข็ง
เมื่อก่อนไปเอามาเอง
น้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่านี่ดูดูการ drip ดูการ
อันนี้ยังมีรัง
drip
รัง
นี่มันเพิ่ง
รัง
อ๋อ
แจ้งดิ
ใส่เลย เละเลย
โอ้นี่มีห่างอยู่
อ่าหางมัน
จิ้มล้อจิ้มล้อขอเอาไหมเอาไหมอาทิตย์ไปค่อยไปค่อยบ้านนกเอามาเอาไหม
ช้อนนะครับหาง
หางผึ้งครับ
อ่า
หางผึ้งครับหางผึ้ง
นะครับ
เขาจะจิ้มหังมันเลย
เอามือเกวียดที่ บ้านๆนี่เลย
ดูให้ดู
อืม หวานหวาน
เหมือน
อืม
เหมือนแบบเป็นก้อนเลยเนาะ
อืม
เหมือนแบบเหนียวเหนียวเลย
หอม หวาน เดี๋ยวเรากินกาแฟนะครับโอเคฮะ
เขาว่าดอกดอกอย่าง
อ่าดอกหาเสียงครับ
อ่าดอกอย่างดอกหาเสียง
คำปูจู้
อ่าดอกคำพุจู้นะครับแล้วเป็นคนไทยเป็นท้องอย่างครับ
นี่คือดอก อันนี้คนไทยเขาเรียกว่าดอกดอกดาวเรืองนะครับ
อ่าดอกดาวเรืองดอก
อ่าอย่างพระลำเปลืออ่าอ่าอยู่ข้างน่ะ
ก็เริ่มเริ่มได้ครับผม
เออ
งามนะครับผมงามมาแอวตังเถอะ
อืม
มันต้องไปไหนไกล
โอเคนะฮะ
มันตังห้วยสีเผานะครับ
ลุงแม็กบอกว่าลุงแม็กอยากจะร้องเพลงนี้ครับ เห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ
เดี๋ยวผม
โอ้ยผมจะว่า คิดอยากกลับไป ฟันหน้าเมียสักแผล
ตีไอ้นี่นะ ตีผม ผมหมูเรื่องผมมาแอวไปได้
อันไหนเอ่ยโอ้โทษนี่อย่างเนี้ยโอ้จ้าไปเลยครับลูกพี่โอ้มาแล้วครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ใส่แตะใส่ว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวถามน้องทิศนะครับว่าเป็นไงนะครับ ไปนั่งบังกล้องทิศไหมนั่งได้พี่
กล้องมีใช่ไหม
อืม
กล้องมาหน้าบางกล้องก็ได้แต่มันมืด
เออนั่งก็อะไรพี่เออเดี๋ยวเขาจะจัด prop ใหม่ อ๋อจัด
แล้วก็สตรอเบอรี่นี่อะไร
prop
ขายยังไงอะ
ตายนะ
เชื่อผมก็ผมเคยซื้อสตรอเบอรี่ลูกเสมิงไปอ่ะจ้ำมดบเรือสักยัง
ก็ไปห้วยกับ
จ้ำเลยในปีบก็ได้เถอะ
เนี่ย
สภากาแฟยามบ่ายนะครับ วันนี้ก็ลุงแม็กเป็นเก๊าเป็นแก่นะครับวันนี้เพราะว่าแก่สุดนะครับ ระวังระวังระวังโอเคนั่ง
ส่วนคนแก่มากินหมอกินยามาทำโม ฟังขี่รถเนี่ยขี่รถว่า
กาแฟเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับดูมันจะจางๆหน่อยนะครับน้ำมันไม่เหนียวเลยนะครับ เราจะดูว่าเป็นไงมันเหมือนน้ำขิงเลยตอนนี้สีมันอะลองดู
พี่ต้องชิมกาแฟดำ
เฮ้ยแล้วมันยังอีป่ะ ขอหวานมาได้ป่ะ มันเป็นหวานแบบ น้ำผึ้งนะครับมันไม่ได้หวานแบบนมหรือว่าหวานแบบ อ่า อันนี้ครับผมจะขอน้ำตาลเข้ามาใส่ผมมักหวาน เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายรูปดีกว่านะครับผม สามขวดร้อยนะครับสำหรับน้ำสตรอเบอรี่
ที่ปลาเมียมาตัว
ตัวจะได้ขึ้นทั้งพูดนะกะ
ก็ตรงนี้ก็ได้โอ
เอ้ อ
ย โอ้รางเมื่อกี้ไปพลาดน้อยเดียวก็ได้
ซ้ำเติมกูไหมฮะ กลับมาเลยทิศกลับมาเลยโอเค หนึ่งร้อยบาทนะครับอุดหนุนชุมชนเขานะครับอ่า
หนึ่งร้อยอย่างสามขวด
ฮะ เอาสองกะเอาสามขวดเอาสามขวดก็
เอาสามขวดพอ
เอาสามขวดก็พอเออโอเค ขึ้นไปกะเอานึกว่าเอาหันภาคเดียวหรอ โอเคมา
โอเคสีเข้มข้นขนาดเลยพี่
อ่าลอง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 
ดูเหนียวขนาดเลย
รีวิวด้วยน้องทิศนะครับ
ต้องอมไว้ใต้ลิ้นนะครับ
เป็นไงฮะ สุดยอดเลยครับ ผู้มามาห้องเอ็ง
ดีใจเลย ตอนนี้แท้ๆเลย
<laughs> ดูหน้ามัน
ไหนดูเหรอ
โอเค
อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมเอาไปฝากคือภรรยาครับผม
โอเค
นะครับเดี๋ยวผมจะตีหาคนอื่นอ๋อเอาคืนเพื่อนสามขวดครับเอาสามขวดร้อย
โอเคครับ
ขวดร้อย
โอเค
ผมเอาไปตามนะครับ
ฝุ่นอีกแล้วขากลับนะครับขากลับกลับลงทางห้วยตึงเท่าเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่นั่งจิบกาแฟ กับบรรยากาศเย็นๆท่ามกลางดอกไม้นะครับ ที่นำหน้าผมนี่ลุงแม็กนะครับ วันนี้ถือว่าระวาดลวดลายได้ดีนะครับลุงแม็ก รอประทิตก่อนนะครับ มาแล้วมาตามมา ครับตอนนี้ตอนเย็นครับอ่ะปิดทริปกันที่ห้วยตึงเท่านะครับตอนนี้ อ่าบรรยากาศปิดทริปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ กับไรเดอร์ทั้งสองคนนะครับว่า วันนี้ เขารู้สึกยังไงนะครับ เอาเอาเอานี่ก่อนเอาคนเท่าก่อนรู้สึกยังไงครับวันนี้เหนื่อยไหมโอเคนะครับ
อ๋อ โอเคได้ผ่อนคลายครับได้ผ่อนคลาย
เส้นทางเกือบจะไปโต๊ะสนุกแล้วครับเมื่อกี้เขาบอกผม <laughs> ให้เอาไม่มัดไป อันนี้ครับคนนี้เป็นไงบ้าง
ได้ผ่อนคลาย
กำลังดีเลยครับ
กำลังดีเลยครับเส้นทางนี้ผมว่าขึ้นลงประมาณนี้โอเคเลยมันได้ซ้อมได้ฝึกอะไรหลายๆอย่างทำให้เราได้อยู่กับรถ มากขึ้นนะครับเนาะโอเคครับ ปิดทริปครับ
เดี๋ยวต้องหาลาด